สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วันนี้มีพระเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อมีความหนึบนุ่ม แข็ง ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังมีรอยกระเทาะนะครับ เกิดจากการหลุด สภาพน่าจะเกิดมาจากตอนเผา หรือไม่ก็อาจจะตอนอยู่ในกรุนะครับ แต่ด้านหน้านั้นสมบูรณ์นะครับ มีความลึกความคมนะครับ เห็นไหมครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ซอกแขนลึกมาก ซอกแขนลึกมากแล้วเรามาดูข้างหลังนะครับ ไม่ทะลุนะครับ แปลกนะครับ แปลก แต่ว่ามองตรงนี้แล้วเหมือน เหมือนซอกแขนตรงเนี้ยลึก ลึกกว่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าทำไมไม่ทะลุ แปลกมากเลยครับ แปลก อันนี้คือ คือผมหยิบมาก็เพราะตรงนี้แหละครับ ผมส่องตั้งนานนะครับ สังเกต สังเกตการบางของเนื้อพระ เห็นไหมครับ ซอกแขนตรงๆกันเห็นๆนี่ครับ ซอกแขนตรงนี้ลึกมากนะครับ ประมาณ เซนสองเซนนะครับ แต่ความหนาก็ประมาณเซนสองเซน แต่ทำไมตรงนี้บอมลงไปอีก บอมลงกว่าตัว เห็นไหมครับ แต่ทำไมไม่ทะลุ เห็นไหมครับ แปลกมาก ก็ชอบมากนะครับ ดูน่ารักนะครับ องค์เล็กๆ แล้วก็ใบหน้าของท่านนั้นดู เหมือนคล้ายๆกุมารนะครับ ดู น่ารักมากนะครับ สิบบาทนะครับ เช่ามาสิบบาท เนื้อนั้นยังมีความฉ่ำเห็นไหมครับ เหมือนมีคราบน้ำว่านอยู่ มีความเหี่ยวนะครับ มีความเหี่ยว เนื้อแห้งนะครับ แต่ว่ายังมีความเหี่ยว มีคราบน้ำว่าน อยู่ข้างอยู่ข้างในเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ได้จับ อันนี้ทิ้งไว้ในกอง ที่บ้านนานเลยนะครับ เป็นปีสองปีนะครับ เพิ่งรื้อ ค้นออกมานะครับ เจอปุ๊บก็เอามาลงปั๊บ ดูแปลกๆนะครับ ก็ เกแท้ไม่สำคัญนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ใจรักใจชอบนะครับ อ่ามีนะครับมีไอ้ แร่ดอกมะขามก็มีนะครับแต่ต้องส่องนะครับ มีเม็ดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ต้องใช้กล้องส่องนะครับ มองอย่างนี้เหมือนไม่มีนะครับแต่ว่ามีนะครับมี ก็ ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ